ตามคำเรียกร้องของซีรีส์เด็ก 7 วันนะคะ อยากรู้ว่าเด็กแต่ละวันควรเลี้ยงยังไง ดูแลยังไง มีข้อแนะนำยังไง รับชมซีรีส์นี้กันค่ะ ต่อกันด้วยเด็กวันศุกร์นะคะ เราจะมาคุยกันว่าเด็กวันศุกร์เนี่ยมีวิธีต้องรับมือยังไง เพราะว่าต้องบอกว่าหลายๆคนคือถ้าอยู่ในเพจเรามาจะเคยได้ยินว่าอุ้ยเด็กวันศุกร์เป็นเด็กฉลาด เด็กวันศุกร์น่ารักจังเลย ในความเป็นจริงแล้ว
ต้องบอกว่าเด็กวันศุกร์มันจะเป็นแนวที่ว่าพ่อแม่สร้างอะ นึกออกปะ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเรามีหลานเนี้ยถ้าพ่อแม่เลี้ยงให้เป็นเด็กอ่อนแอมันก็จะเป็นเด็กอ่อนแอ
ค่ะ อื
คือมันจะตามพ่อแม่เพราะมันจะต้องทำให้พ่อแม่รู้สึกดี
ม เหมือนกับว่าเด็กอยู่เป็นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ เขาเรียกเด็กอยู่เป็น
คือถ้าสมมติว่าคุณย่าชอบแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้คุณย่าคุณปู่ชอบนี้ก็จะเป็นแบบนี้กับคุณปู่
ใช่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 
กระล่อนนี่เองค่ะ
ถูกค่ะ <laughs> มันจะเป็นเด็กอยู่เป็นแล้วมันก็จะอ้อนในทำนองว่าอยากได้อันนี้ทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเด็กอยู่เป็นน่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
เช่นไม่ชอบดื้อคุณปู่คุณย่าไม่ชอบเด็กดื้อก็จะตามคุณปู่คุณย่าไม่ดื้อกับคุณปู่คุณย่า
อืม อืม
ถ้าสามารถเรียกร้องอะไรจากใครได้เขาก็จะเป็นอย่างนั้นกับคนคนนั้น
อื
ดังนั้นถ้าเราอยากให้ลูกเราอ่ะเป็นเด็กที่ดีในอนาคตอ่ะเราก็จะต้องฝึกให้เขาเข้มแข็งฝึกให้เขามีความมั่นใจในตัวเองฝึกให้เขามีวินัย
ม อันนี้คือจุดเด่นของเด็กวันศุกร์เลย
เด็กวันศุกร์เลยแต่ว่ามันก็จะเป็นข้อเสียอย่างหม่าม้าเงี้ยตอนที่มีน้องกันอะด้วยความที่น้องกันตายเลย
อืม อืม
มันก็จะ spoil ตามใจ
อืม
พอโตขึ้นมาน้องกันก็จะมีความเป็นเด็กมากกว่าเป็นผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งมันไม่ดี
ก็คือต้องบอกว่าเด็กวันศุกร์เนี่ยก็คือโฟกัสหลักๆในชีวิตเลยก็คือ6ปีแรกเพราะมันจะเป็นพื้นฐานของเขาทั้งชีวิตเลยคือถ้าคุณเลี้ยงเขามาให้เขาเป็นเด็กตั้งแต่เด็กเลยอะโตขึ้นมา
ใช่ ใช่ เขาก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด
ต่อให้เขาเป็นผู้ใหญ่แค่ไหนเขาก็จะมีมุมเด็กๆที่ถูกฝังอยู่ในแล้ว
ใช่ ที่ไม่มีความรับผิดชอบคือต้องยอมรับว่าคนวันศุกร์อ่ะมันจะไม่ได้คิดถึงคนอื่นนอกตัวเลย
อืม
มันจะมองแค่มุมมันว่าก็มันอยากทำอันเนี้ย ต่อให้มันโตเป็นผู้ใหญ่มีเมียแล้วแต่มันอยากทำอันเนี้ยก็จะทำอันเนี้ยโดยไม่ได้สนว่าเมียมันชอบไหมหรือไม่ชอบ
ค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนั้นคือ รู้ว่าผัวไม่ชอบแต่กูจะทำใครจะทำไม
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าเขามีมุมของเขาเองที่มุมของเขามันกลายเป็นมุมทั้งโลกเลย
ใช่เขาเอาตัวเขาตัดสินทุกอย่างบนโลก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นข้อเสีย ดังนั้นถ้าถามนะเด็กวันศุกร์ก่อนขวบหนึ่งควรเลี้ยงให้มีวินัย
อืม
แล้วโดยปกติ ความน่ากลัวคือพ่อแม่ชอบเด็กตอแหล
เด็กมันขี้อ้อนนะเด็กมันอยู่เป็น
นี่ก็ปะพอเด็กอยู่เป็นเด็กตอแหลพ่อแม่ก็จะบอกน่ารักจังเลยลูกแต่เปล่าลืมนึกไปว่าตอนอายุ20ถ้ามันยังตอแหลอยู่มันจะมาดูไม่ดีแล้วไง
ใช่
นึกออกไหมเหมือนอย่างแบบเดินเข้ามาแล้วก็แบบอ๋อเอาไอ้นู่นนี่นี่ตอนมันเป็นเด็กโอเคแต่พอมันโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะมันจะไม่ดีไง
นึกออก อืม
ต้องบอกว่าพ่อแม่ต้องระวังเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่ระวังเราจะได้ลูกที่ไม่มีความรับผิดชอบเราจะได้ลูกที่ขี้เกียจ
อืม
เราจะได้ลูกที่โกหกเก่งเนี่ย
แล้วมีสุขภาพอะไรที่แนะนำสำหรับเด็กวันศุกร์ไหมคะว่าพ่อแม่ควรจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องไหนสำหรับสุขภาพเด็กวันศุกร์
ให้มีวินัยก็พอเพราะว่าที่เด็กวันศุกร์จะป่วยเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งกินของหวานเละเทะ
อืม
ตื่นสาย
อืม
ขี้เกียจ
นอนดึก
นอนดึกคือถ้าพ่อแม่ยอมอ่ะมันก็คืออยู่ในนี้เลยแล้วก็จะป่วยเป็นเบาหวาน
อืม
เป็นคอเลสเตอรอล <laughs> เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ้วน โรคอ้วนในเด็กน่ากลัวมาก
คนวันศุกร์ก็จะเป็นแบบนี้ใช่
ก็คือสรุปง่ายๆคือเด็กวันศุกร์นะคะคนที่ต้องดูเทปนี้ไม่ใช่เด็กค่ะแต่เป็นพ่อแม่
ถูก
นะพ่อแม่ต้องมีวินัยในการเลี้ยงลูกอย่างมากเลย
มันเหมือน
ยิ่งถ้าเป็นเด็กวันศุกร์มันเหมือนกับขอโทษนะ
มีเพชรอะแต่เจียระไนออกมาแล้ว
เออ
เชฟมันไม่สวยอะเอาง่ายๆอะอย่างยกตัวอย่างเช่นเดินมานะการอยากได้อันนี้ไปหานนท์ก็บอกอยากได้อันนี้แล้วก็หลอกเอาจากผู้ใหญ่สองคน
อ้าว
ตอนเป็นเด็กพ่อแม่ก็จะแบบเก่งจังเลยลู
ฉลาด
กฉลาดจังเลยลูกไม่ใช่ พอมันอายุ20อะมันจะทำกับเรา ต้องคิดเรื่องนี้ให้หนักๆ
อืม โอเค นะคะก็ถือว่าพ่อแม่รู้จุดแล้วใครดูอยู่มีลูกวันศุกร์ก็ไปสังเกตดูนะคะว่าเขามีพฤติกรรมอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราเห็นเราต้องรีบเตือนเขาทันทีไม่อย่างนั้น่เดี๋ยวพอติดเป็นนิสัยพอโตไปในอนาคตอ่ะมันอาจจะไม่ดูน่ารักละ
อืม ใช ใช่